นะครับ เป็นเซต6นะครับ มาเลยครับ ซีนครับคุณซีน เล้งครับอัพ พี่ปัดครับ เจมครับแจแหววหรือมาข้างหน้าแจแหววแทรกตรงครูชาไทย ตรงไอซ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะขอ ปิดท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดทางนะครับ ให้กับเซเลบอีกท่านหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว แต่เราคงเดินลงไปข้างล่างไม่ได้แล้ว เพราะกระแสมหาชนเราเยอะเหลือเกินนะครับ ขอเชิญนะครับ คุณแม่สีตางบัวทอง อะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนมาในชุดแฟชั่นเก๋ไก๋ชุดพี่เตี้ยมชเรานะครับ ครับ ขอยืนเลยนะครับ นิดนึงนะครับ นิดนึงตัวนี้จะให้ทุกคนบันทึกภาพนะครับ โอ้โห ตะวันนาแตกจริง ๆ นะครับ ตะวันนาแตกจริง ๆ วันนี้เราจัดงานสนุกสนานนะครับ เพื่อช่วยเหลือนะครับนำรายได้ที่ได้ไปช่วยเหลือสัตว์หมาและแมวนะครับ และรำลึกถึงพี่เตี้ยมชนะครับ ภาพสื่อของพี่เตี้ยจะออกไปทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะครับ เอาละครับในช่วงนี้นะครับ ขอสัมภาษณ์สั้น ๆนะครับ สั้นๆ นิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขวันนี้เราจัดงานให้กับหมาและแมวนะครับ อยากให้พี่อุ๊บเป็นคนเปิดพูดเรื่องพี่เตี้ยมชนิดนึงครับ
ครับก่อนอื่นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชาว FC ลุงพลป้าแตน FC พี่เตี้ยมช FC พี่โอ๊ค FC น้องไอ ยอดมากขอบคุณมากๆเลยครับพูดไม่ออกต้องตัดใจอ่ะดรสุรินทร์ฮะนี่ดรสุรินทร์เมธานี ลูกชายคุณสมบัติเมธานี
ครับก็เดี๋ยวขอคุณแม่สีตางก่อนในฐานะที่คุณแม่ใจบุญมาช่วยเหลืองานตลอดเลย คุณแม่อยากให้พูดถึงเรื่องพี่เตี้ยมชนิดนึง
ก็เป็น สุนัขที่เป็นขวัญใจ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ที่เขาเป็นหมาจรแต่เขาเป็นขวัญใจของคนแถวนั้น เราก็ต้องขอบคุณที่เราเป็นสมาชิกของ คนรัก หมานะเพราะว่าแม่ก็มีลูกเป็นหมาเพิ่งกลับจากโคราชเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้คิดจับ เพิ่งกลับจากโคราช
ขอบพระคุณนะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องอยากได้ยินเสียงป้าแตนป้าแตนตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ
เสียงก็เพราะเนาะสวยด้วยป้าแตนพูดถึงเรื่องพี่เตี้ยหน่อยครับ
ก็เป็นคนรักหมาเหมือนกันค่ะบ้านก็มีหมาก็ ชีวิตหนึ่งก็เหมือน เขาก็
ทุกคนตื่นเต้นพูดไม่ออกต้องให้ลุงพลพูดแทนแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยใจกันจริงๆสำหรับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ทางคุณอุ๊บวิริยะก็จะมอบ ทุกอย่างช่วยพี่เตี้ยมช.แล้วก็หมาแมวต่างๆนะครับที่ทุกคนรักเอ็นดูเหมือนกับครอบครัวเรา นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแล้วก็คุณอุ๊บวิริยะครับขอบพระคุณครับ
ขอปิดท้ายด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเซเลบไอซ์สารวัตรคุณไอซ์นิดนึงนะครับนิดนึงไม่ปิดด้วยคนนี้ไม่ได้ฮะหนุ่มเกาหลีของเรานะครับขอกล่าวอะไรเกี่ยวกับงานวันนี้นิดนึงครับ
ก็ก่อนอื่นขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผ่านทีวีบ่อยๆ แต่ว่า 4 เดือนที่ไม่ได้มาเจอคนเยอะขนาดนี้ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้มาร่วมทำบุญกัน ก็ขอบคุณทุกท่าน มีงานอื่นๆยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วย และอย่าลืมดูอมรินทร์ทีวีกันต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับต่อไปจะเป็นการถ่ายรูปชิด หันหลังนะครับอ๋อพี่อุ๊บเขาจะขอเห็นทุกคนด้วยเลยเข้าเฟรมพี่อุ๊บด้วยเลยนะครับ ทุกคนหันหน้าก็หากล้องนู้นนะครับกล้องด้านหลังเวทีนะครับ